ສະบายดีเนาะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เมือง Zürich เนาะ อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ มาเลาะใจกลางในเมือง อ่า เมือง Zürich เนาะเป็นเมืองที่ว่ามีคนอาศัยอยู่หลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดเนาะ เป็นเมฆๆครึ้มๆแดดๆ
No, that's stupid. Hello.
เนาะ สำหรับเป้าหมายของคลิปวิดีโอคลิปนี้เนาะ แม่นพวกเราก็จะย่างเลาะในเมือง Zürich เนาะ ย่างชมวิวในเมืองไปเรื่อยๆเนาะ เนาะ อย่างเทิงที่เราเห็นอยู่นี่ก็แม่นเขาเอิ้นว่าทางด่วนเนาะ หรือว่าทางลอยฟ้าว่าซั้น มันก็จะมีรถไฟแล้วก็รถเมล์แล่นเนาะ เขตทางลุ่มนี้ย่างไปก็จะมีร้านค้าหยังต่างๆเนาะ ร้านพิซซา ร้านขายของกินหยังที่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เปิดแบบเต็มที่เนาะ เปิดแบบ take away เนาะ ซื้อแล้วก็หอบมาเรือน อันนี้ก็เป็นเมือง Zürich เนาะ อันที่จริงมันก็คนก็จะหลายกว่านี้เนาะ ปกติ ถ้าหากว่าบ่มี อ่า ไวรัสเนาะ แต่ก็ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ก็เลยย่างเลาะในเมืองหลิ้น เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ปิดเมืองอยู่นี่ ในคลิปนี้ก็พ่อเฒ่าเพิ่นพาเลาะเนาะ เพราะว่าเป็นเมืองของพ่อเฒ่าอยู่ เราก็จะย่างไปตาม อ่า ในเมือง เบิ่งหั้นเบิ่งนี่เนาะ เบิ่งตึกเบิ่งหยังต่างๆ เวลาที่ว่าบ่มีคนหลายเนาะ ร้านค้าหยังต่างๆก็ปิด เบิ่งแล้วมันก็เป็นเงียบๆเหงาๆเนาะ คล้ายๆว่าเมืองร้างหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวย่างไปต่อเนาะว่ามีหยัง อ่า จุดนี้ก็แม่นเขาเอิ้นว่าสะพานเนาะ ที่เป็นรูเป็นรูที่มันกันลมเนาะ เพราะว่าแถวนี้มันก็จะมักมีลมมีหยัง เพื่อป้องกันคนปั่นรถถีบบ่หรือว่าอิหยังต่างๆเนาะ เวลาบางครั้งลมมันแรงมันเฮ็ดให้คนเราล้มได้เนาะ แล้วก็เฮ็ดให้อากาศผ่านอยู่ ก็เป็น อ่า เป็นรูเป็นรูน้อยน้อยเนาะ พอได้แนมเห็น อ่า สายน้ำเนาะ คือเห็นนั่นแหละ อันนั้นพอได้เห็นสายน้ำเนาะ เป็นรูเป็นรูน้อยน้อย แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ บ่มีลมพัดเราแรงหลาย เนาะ นี่ก็แม่นจุดหนึ่งเนาะ ให้บ่อนเด็กน้อยพักเล่น มันก็จะมี อ่า จุดพักผ่อนเป็นครอบครัวเนาะ ต่างคนพาลูกหลานมาเลาะเล่น เราก็พาลูกเรามาเลาะเล่นเนาะ ง่ายง่ายคลิปนี้ เนาะ ก็คือเห็นนี่ก็เป็นบ่อนเล่นเนาะ ให้เด็กน้อยได้ปีนได้ไต่เล่นผ่อนคลาย คันอากาศบ่หนาวหลายก็พอดีเล่นเนาะ ก็บ่ได้หนาวแรงคือฤดูหิมะแท้แท้เนาะ เนาะ มันก็มีหลายอย่างให้เล่นเนาะ แล้วก็บวกกับแคมป์น้ำเนาะ มีคนเขาเอิ้นว่ามาพักผ่อนเป็นครอบครัวครอบครัวเนาะ มานั่งเล่นหรือว่าย่างเลาะชมบรรยากาศแถวนี้ ในมื้อที่ว่ามีแสงแดด แต่ว่าแดดก็บ่ออกปานใด Good hey good hey good Super. Good hey อือ
Hallo.
สิว่าสวนสาธารณะหรือว่าสนามเด็กน้อยหลิ้นแห่งนี้เนาะ มันก็จะมีอ่าตัวสัตว์ให้เบิ่งเนาะ เป็นตัวกวางตัวหมูตัวไก่เนาะแต่ว่าฤดูหนาวจั่งซี้และสัตว์บางตัวมันก็ไปลี้แหน่เนาะ อันนี้แม่นเขาเอิ้นว่าสัตว์ป่ากลางเมืองเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งย่างเลาะเบิ่งแถวๆนี้ว่ามีหยังแหน่ แต่ว่าถ้าเป็นฤดูร้อนนะก็เจ้าคงสิปล่อยให้ มันออกมาหลิ้นนำคนแถวๆนี้เนาะก็จะมีคนเบิ่งมันคือเราเห็นในรูปสิ